อยากให้คุณชุติมาเล่าในเรื่องที่เคยถูกขู่ฆ่าและเคยถูกคนร้ายเข้าไปขโมยเอกสารในบ้านนะฮะเรื่องเป็นยังไงฮะ
ค่ะ ตอนนั้นลูกอายุ7ขวบอยู่ป.1 ค่ะ ตอนนั้นที่ฉันกำลังรีดผ้า ลูกก็เลยรับสายแล้วก็เปิดลำโพง ก็ปลายสายเขาก็บอกว่าเขาจะมาฆ่าทั้งแม่ทั้งลูก คือเขารู้ว่าวันนั้นอยู่ด้วยกันอยู่บ้านกัน2คน พอวางสายเสร็จลูกก็กลัวค่ะ ว่าเขาจะมาฆ่าเราจริงๆเหรอแม่ ก็เลยไปปลอบลูกว่าน่าจะมีคนโทรผิดมามากกว่า สักแป๊บหนึ่งก็ใช้อีกเครื่องหนึ่งโทรไปที่สภ.ใกล้บ้าน ก็บอกพี่ตำรวจว่าเมื่อกี้มีคนร้ายโทรมา จะมาฆ่าพูดลักษณะนี้ ระหว่างที่ใช้เบอร์โทรออกอีกเครื่องหนึ่งโทรหาคุณตำรวจอยู่นั้นนะคะ คนที่โทรมาขู่ฆ่าครั้งแรกเขาโทรกลับมาอีกครั้งหนึ่งโทรมาเครื่องเดิม ก็เลยบอกคุณตำรวจว่าคนร้ายโทรกลับมาอีกครั้งแล้วนะคะ เดี๋ยวช่วยจะเปิดลำโพงให้คุณตำรวจได้ยิน ก็เปิดลำโพงคุณตำรวจก็ได้ยินทั้งหมดว่าคนที่โทรขู่พูดว่าอะไรบ้าง หลังจากวางสายเรียบร้อยแล้วอะค่ะ คุณตำรวจก็บอกให้ไปแจ้งความที่โรงพัก ก็ไปแจ้งความคุณตำรวจก็ได้ยินทั้งตอนที่เขาโทรมาว่าเขาพูดว่ายังไง มีทั้งเบอร์โทรของคนที่โทรมา แต่หลังจากนั้นคุณตำรวจก็บอกว่าหาตัวผู้กระทำความผิดไม่ได้ค่ะ
แล้ว เรื่องขโมยเข้าไปขโมยเอกสารในบ้านนี่เป็นยังไงฮะ
ปกติช่วงนั้นไปไหนมาไหนอะค่ะ เอกสารทั้งหมดตั้งแต่นำไปให้ไปปรึกษาคุณตำรวจแล้วค่ะ คุณตำรวจก็บอกว่าไม่ควรจะเก็บเอกสารทั้งหมดไว้ที่บ้าน ควรจะเก็บไว้ที่เซฟ แต่ด้วยที่ตัวเองไปที่เซฟไม่รู้ว่าที่ห้างเขาจะไม่มีเซฟอะค่ะ ไปติดต่อธนาคารที่ห้างมาวันศุกร์ใกล้ค่ำแล้วอะค่ะ เขาก็เลยบอกว่าน้องต้องรอวันจันทร์ให้เอาไปไว้อีกสาขาหนึ่งนอกห้าง ระหว่างนั้นก็คือก็ปรึกษาทั้ง ทางทีมทนายแล้วก็ปรึกษาคุณตำรวจเรื่องเหตุการณ์เหล่านี้ค่ะ แล้วก็แจ้งว่าทางธนาคารแนะนำให้ไปวันจันทร์นะคะ ปรากฏว่าช่วงวันเสาร์อาทิตย์อะค่ะ ก็มีคนร้ายเข้ามางัดบ้าน ก่อนที่เขาจะเข้ามาก็คือ มาจอดรถไว้หน้าบ้านปกติค่ะ วันนั้นไฟท้ายรถแตก โดยไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันนะคะ ทุกทีตัวเองออกไปไหนมาไหนก็จะแบกเป้เอกสารทั้งหมดนั้นออกไปด้วยตลอด แต่พอไฟท้ายแตกอะค่ะ แฟนก็บอกว่าคงออกไปไม่นานแค่เปลี่ยนไฟ ก็เลยไม่ได้อุ้มเอกสารเป้ใบนั้นไปด้วยค่ะ ตอนที่กลับเข้ามา เจอเหตุการณ์ก็รีบโทรไปบอกตำรวจเพราะเห็นประตูบ้านมันแง้มอยู่อะค่ะ ทางตำรวจก็ส่งตำรวจมาเป็นสิบสิบนายอะค่ะ มาล้อมบ้านมาดูสถานการณ์เข้าไป ปรากฏว่าพอเข้าไปท่านบอกว่าคนร้ายอะน่าจะออกไปแล้ว แล้วก็เช็คของเช็คเอกสารว่ามีอะไรหายโดนรื้อค้นอะไรบ้างโน้ตบุ๊กซึ่งวันนั้นเราไม่มีการใช้เลยตั้งแต่เช้าอะมีไฟกระพริบอยู่ คุณตำรวจก็เลยบอกว่างั้นก็จะนำโน้ตบุ๊กเพื่อไปตรวจหาลายนิ้วมือพิสูจน์หลักฐานเนี่ยค่ะ แต่หลังจากนั้นพอไปที่โรงพักท่านให้ไปแจ้งความไปบันทึกประจำวันเอาไว้ พอบันทึกอะไรเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ คุณตำรวจก็ ส่งกำลังส่วนหนึ่งมาเป็นเพื่อนที่บ้านให้เก็บของให้ออกไปจากเชียงใหม่ เพราะท่านบอกว่า ท่านไม่รู้ว่าทั้งสองคนเนี้ย ว่าน้องมีปัญหากับใคร แต่ท่านบอกว่าถ้าเป็นพี่นายสั่งให้ทำแบบนี้พี่ก็ต้องทำแต่น้องทั้งคู่อยู่เชียงใหม่ไม่ได้แล้ว ถ้าน้องกลับมาทันวันนั้นก็คือน้องไม่น่าจะรอดนะคะ ท่านก็เลยให้เก็บของแล้วออกไปจากเชียงใหม่ค่ะ
หนีไปอยู่ต่างจังหวัด
ใช่ค่ะ ก็คือโทรหาพระอาจารย์ที่เคารพที่บ้านนะคะ ที่นครศรีธรรมราช พระอาจารย์พอท่านรู้เรื่องท่านก็บอกว่าให้กลับมาเลยให้ขับรถกลับมาที่บ้าน แล้วก็ให้ทั้งสองคนทั้งดิฉันแล้วก็สามีอะค่ะ ไปปฏิบัติธรรมอยู่ในวัด แล้วก็ให้ที่บ้านช่วยเลี้ยงลูกให้อะค่ะ แล้วก็ ระหว่างที่เดินทางกลับไปที่ใต้ที่บ้านนะคะ แล้วปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัด ก็จะมีคนที่รู้จักกับศิลปินท่านหนึ่งอะค่ะ ท่านจะโทรมาทุกวันวันละหลายครั้ง ถามอยู่ๆท่านก็ถามว่าคุณยังอยากจะได้ของคืนจากตัวศิลปินอยู่อีกไหม พระอาจารย์ท่านนั่งอยู่ด้วยท่านเลยบอกว่าให้ตอบเขาไปว่าวันนั้นมีโจรขึ้นบ้าน คนร้ายได้ทุกอย่างได้เอกสารทุกอย่างของเราไปหมดแล้ว เราไม่เอาอะไรอีกแล้วค่ะ ก็คือแต่ละวันก็ยังมีคนเนี้ยโทรกลับมาตลอดโทรมาถามเหมือนเดิม
อยากได้ของคืนหมายถึงภาพที่
ท่านใช้คำแค่ว่ายังอยากจะได้ของคืนจากท่านศิลปินอยู่อีกไหมค่ะ
คือคล้ายๆว่าถามว่ายังจะเอาเรื่องเอาราวอีกไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ แต่ก็คือทุกครั้งที่โทรมาพระอาจารย์ท่านก็ให้ตอบไปเหมือนเดิมทุกครั้ง
อืม
แล้วก็ได้แคปหลักฐานในการโทรมาช่วงระยะเวลานั้นไว้อยู่ค่ะ
อืม อืม ครับ